ถือโอกาสนะครับมาเว้าเรื่องที่นกโพดให้พี่น้องฟังพร้อมนะครับก็ที่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นกบอกเลยว่าการเป็นมิจฉาชีพนะครับอาจจะทำให้รวยเร็วนะครับแต่ก็รวยได้ไม่นาน จุดจบก็คือ พี่น้องเห็นนั่นแหละครับส่วนหลายก็สิใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับคือกลับมาประเทศไทยบ่ได้ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ฮ่องกงนะครับตรงนั้นคือจุดจบของมิจฉาชีพฮ่องกงไม่เป็นประเทศฮ่องกงที่พี่น้องนะครับนกเปรียบเปรยซื้อฮ่องกงก็คือฮ่องคุกนะครับคือบางทีนะครับการเฮ็ดแนวมู่นี่การที่โกงคนเฮ็ดสลิปปลอมนั่นนี่นู่นนะครับต่อให้เขาจับไม่ได้ในวันนั้นมันต้องมีมือหนึ่งที่เขาจับได้คือเก่าเพราะว่า อ่าความลับมันไม่มีในโลกครับโกงกรรมมันก็เป็นโกงเกวียนครับมันวนไปวกไปวนมาครับการที่เขาเอาเปรียบคนก็คือกันนะครับเขาเอาเปรียบเขาโดยการเฮ็ดแบบนี้นะครับผม เราเป็น เอาเปรียบเขาเขาขายของด้วยความสุจริตเขาตั้งใจเฮ็ดนะครับเขาลงไปทั้งแรงกายแรงใจทั้งทุนคุณทรัพย์ต่างๆครับการลงทุนเงินต่างๆที่เขาเฮ็ดไปนะครับส่วนเขาสิหามาได้เป็นน้ำพักน้ำแรงมาเฮ็ดแล้วเขาไปโกงไปเฮ็ดหยังกับเขาแบบนี้นะครับเอาเปรียบแบบนี้นะมันก็อยู่ได้บ่โดนครับคนเฮาก็ฝากพี่น้องนะครับให้เป็นหูเป็นตาเบิ่งแง่งกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบ้านเฮากะ นะครับอย่าให้ผู้ใดเจอคือจังหัวหน้านกนะครับ ที่โทษเพิ่นผู้เดียวก็บ่ได้โทษเจ้าของน้ำทีบ่บ่เบิ่งรายละเอียดที่แบบ คักก็นี่นะครับต่อไปก็คงสิแบบว่า นะครับมีบทเรียนแล้วนะครับก็สิบ่ได้ผิดพลาดอีกดอกมันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนด้วยนะครับที่กำลังอ่า จะไหลวันพรุ่งนี้มื้อฮื้อนี่นะครับผม เจอกันแน่นอนนะครับในอ่าเสียงวิหกเธียเตอร์ อี พี หนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบของ theater แล้วพี่น้อง เป็นรูปแบบสตูดิโอนะครับผม การแสดงยิ่งใหญ่อลังการตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับอ้าวแหมสวยมาก สวยป่ะพี่น้อง สวยป่ะครับ ปังมาก ปังมากครับ พี่บอสสวยมากเลยอ่ะ สวยมาก ป๊าด เป็นมิติเลยครับมิติลี้ลับ มืดตึ๊ดตื่อเลย สวยไหมครับนี่นะครับอันนี้เป็นที่นั่งข้างบนนะครับ สวยไหมครับ นี่แหละครับคือความ คือกำไรของการทุ่มเทงานนะครับ โอ้สวยมากเลยชอบครับชอบ นกไม่ได้ใส่จอนะครับ เพราะว่านกอยากอยากเล่นแบบละครเวทีนะครับ นกเลยไม่ใส่จอ แต่ยอมแต่บอกได้เลยว่าสวยกว่านะครับ จอมันธรรมดาไปแล้วตอนนี้ <laughs> ที่นั่งข้างบนวิวดีใช่ครับข้างบนคือ ดีมากครับพอดี ความคิดสร้างสรรค์มากเลยลูกชาย สวยมากใช่ไหมครับขอบคุณครับ อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนคือพอดีมากเหมาะในการชมนั่งสบายๆ โอเคครับเดี๋ยวนกไลฟ์ใหม่นะครับ เรารอบนี้นะครับลาแฟนๆไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อ นะครับ ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับผมสวัสดีครับ